เทสซี่นะคะวันนี้จะพาทำอาหารฝรั่งเศสค่ะ เราก็จะมีชูชูแวร์นะคะ ชูก็คือกะหล่ำ กะหล่ำดอกนะคะกะหล่ำดอกเขียว จริงๆเราใช้ ทั้งลูกเลย แต่อันนี้เอาแค่ครึ่งลูกนะคะ เราก็กินกับ ไส้กรอกนะคะ เราจะเพิ่มแครอทหรือและมันฝรั่งอะไรไปด้วยก็ได้หอมใหญ่แล้วแต่เราแต่ที่บ้าน <laughs> ไม่ใช่ที่บ้านคนทำ เทสซี่ก็ เอ่อประมาณนี้แหละค่ะ กินอยู่อย่างเดียว ได้รสชาติคือรสชาติมันไม่เปลี่ยนไง <laughs> ได้รสชาติของกะหล่ำดอกอย่างเดียวกับ ไส้กรอกก็โอเคแล้ว จัดการเลยค่ะ ใส่หม้อเลย นี่ เดี๋ยวเราไปตัดทีหลังนะคะ ตัดแบ่งทีหลัง วันนี้ก็มีสี่คนค่ะ ไม่รู้ใครจะกินบ้าง ครบกินครบสี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วเราก็ใส่ <coughs> กะหล่ำดอกเขียวของเราไปนะคะ เอาครึ่งลูก เพราะว่ากินก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่ไม่งั้นไส้กรอกหมดแล้วก็กะหล่ำเหลือ เราก็จะเป็นภาระที่ต้องมากินต่อ เอาไว้ทำเมนูอื่น นะคะ <coughs> ก็อันนี้เขาก็ไปห่อได้นะคะ เอาไปห่อหมูบด แล้วก็เอาไปนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะกินแบบเป็นไส้ ไส้ แล้วแต่เราจะใช้หมู หมูบด เนื้อบด ปลาบดอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ใช้ชู ใบใหญ่ๆของมันเนี่ยค่ะ ห่อ นะคะ เอาไปต้มน้ำก่อน เอาไปลวกให้มันนิ่มก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มาห่อ อันนี้เราใส่น้ำไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือทะเลนะคะ เกลือทะเลจะมีประโยชน์มากกว่าเกลือที่ ที่มาจากนาเกลือ อืม ผ่านไป ผ่านไป ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตักใส่จานได้เลย นะคะ เราก็กินกันเพรียวๆอย่างเงี้ยค่ะ กินกับขนมปัง เดซี่ก็กินกับข้าวนะคะ ก็กินสดน้ำซุป ใส่แค่นี้ค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเพราะว่า ไส้กรอกมันก็มีรสชาติของมันอยู่แล้ว แล้วก็ เราก็ได้ รสชาติของกะหล่ำอยู่แล้วนะคะ ไส้กรอกก็ตัดตัดตัดแบนเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เท่านี้ก็อร่อยแล้ว อาหารฝรั่งเศสจานนี้นะคะ แล้วก็เอาเนยค่ะ ใครอยากกินแบบฝรั่งเศสแท้เขาก็จะใส่เนยไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เรียบร้อย ไปทำกันดูนะคะ